เอาพี่น้องผม
หกสิบเจ็ดสิบเอา
การจุดบั้งไฟมวลมวลเนาะพี่น้องเนาะยุทงยุทธายุหน้ายุไฮ สืบสานประเพณีบุญบั้งไฟพี่น้อง
นี่ยังก็สิได้หกสิบบ่
นี่พี่น้องเฮามาหลายเลยหมายถึงมาจูดเล่นกันมวลมวลเป็นการเป็นประเพณีเด้อพี่น้องเด้อต้องเข้าใจมองนี่เฮาบ่เล่นการพนันเพราะว่าเป็นบั้งไฟน้อยเฮามาจูดกันยุทงยุทธายุหน้ายุไฮให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันเห็นบ่เด็กน้อยน้องๆนุ่งๆเขาก็สิได้ฮู้ว่าเออ
เอาหกสิบแปดแพ้เดียว
นี่มันมีประเพณีนี่นำน่ะนะ
แค่เดียวมาเจ็ดสิบ
ครับพี่น้องผมจวดพี่น้องผมสืบสานประเพณีบั้งไฟ จูดกันให้น้องให้นุ่งให้ใช่บ้านในเมียงได้เบิ่งกัน
กูได้สิได้อีกเจ็ดสิบเพเดียวนี่
ไข่ไฟแต่ละไข่
พี่น้อง บ่ธรรมดาพี่น้องผม
วิกันละคว้าบานเนี่ย
โอ้ยม่วนหางพร้อม
บ่เสียบบ่เสียบบ่เสียบหรอก
โอ้พี่น้องผม
ฉีดบักลาดได้เนาะ
เห็นบ่ครับมันก็ม่วนจังซี่ล่ะพี่น้องจูด บั้งไฟประเภทนี้ม่วนม่วนเพราะบั้งไฟใหญ่เบิดแล้วน้องๆหนูๆม่วนๆเขาก็เบิ่งกัน เฮากะ มันม่วนมันติดสายเลือดเฮามาเนาะครับเนาะม่วนชนคนอีสานพี่น้องเลย
รับได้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 
บ่เฮาบ่มีกล้องบ่ เออคันมีกล้องมันก็สิมาตรฐานกว่านี้อยู่เด้พี่น้องเฮ้ยบักสองสาวก็มีพี่น้องผม อืม
โอ้ยนี่บังไฟนอนลงมานั่นนั่นนั่น
ใส่
นั่นเห็นอะไรแล้วเห็นอะไรแล้วนั่น
เนี่ย ใส่อันนี้มาตาดีครับเถอะพี่น้อง
กี่ฟ้าขาวกี่ฟ้าขาว
อ้าว สี่สิบต้องฟ้าแล้วบ้าน
ใส่อันนี้
กี่ฟ้าขาวกี่ฟ้าขาว
บ่าวมีบ่เห็นอยู่เขาเจ้าเห็นเหรอพี่น้อง บ่แม่นซี่บ่ซี่เบ้แม่นวะ
นี่นี่ไฟ เท่าไรล่ะ
หกสิบแล้ว
ผ่านหกสิบแล้ว
เออเอาเอาพี่น้องผมเอา
อ้าว
เอาฐานมาตรฐาน
เท่าไรล่ะ
เบาลูกเบาเบา
หืม
เอา
โอ้
เอาแปดสิบถอยแปดสิบถอยเนี่ย
อืม โอ้ยวามสีขากันพี่น้องบ่ได้ขากันเด้อพี่น้องเด้อ อย่างนี้เวินเวินครับสวัสดีครับพี่น้องผมกับการจุดบั้งไฟมวลมวลซื่นๆเป็นประเพณีเป็นการจุดเล่น เล่นเค้กเข้ากันพี่น้องผมมวลมวลจังสี่เห็นบ่พี่น้องกับบรรยากาศยามแลงมวลมวลของอีสานบ้านข่อยเองซึ่งบรรยากาศแบบนี้หายากบ้ามีบอกตรงๆแปดสิบห้าโอ้ยบั้งไฟหน่อยแปดสิบห้าวินี่ละเฮาสืบสานประเพณีเป็นคลิปสั้นๆที่บ้ามีจัดให้เดี๋ยวก็ได้ดำพี่น้องหน้า ตะเวนกาลิบปลายไม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เขาไปที่ท้องว่า
เจ้าของบั้งไฟบ่ครับนี่
แม่นครับ
โอ้ยเจ้าของบั้งไฟอ่านุ่มไผ่เนาะครับเนาะนุ่มไผ่มีการตกแต่งพี่น้อง
ทีมงานไผ่สีทอง
สิบถอยเจ็ด
มีการเอบั้งไฟอีกต่างหาก เออ อ่า
เจ็ดสิบถอย
มีการตกแต่ง มีการเอบั้งไฟงามๆพี่น้องผมอืม
เอาแล้ว
จูดกันมวนๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่า
คนละไอ้
แล้วกาจูดการท่ามกลางทุ่งนาเด็กน้อยเขาก็สิได้ฮู้พี่น้องต่อไปเขาก็จะเฮ็ดมาจูดมาไดมวนๆคือกัน อืม เฮ็ดเป็นไปบั้งไฟ เฮ็ดเป็นไปบั้งไฟว่าหาเฮ็ดบ่ ว่า
แมนยูมันแกล้ง
เอา เกี่ยวหยังกับแม่นอยู่พี่น้องบังไฟ อ่ะ
ราคาเลยนี่
เอาไผสิเป็นผู้จุดเจ้าของบังไฟจุดเองบ่ครับ โอ้เจ้าของบังไฟจุดเองเลยพี่น้องผมเอา เอาพี่น้องผม
มึงขี้ไล่แล้วมึงลงตมมันนี่ล่ะ
อืมโอ้โหเป็นภาพที่สวยงามเป็นอย่างยิ่งพี่น้องเอา จุดกันจักบังว่ากันมื้อนี้เฮา
เดี๋ยวมันลงตมมันนี่ล่ะมึง
นี่เลยติดไว้นึงติ
ขี้ไล่
ไหวสิมาจี้ตุ่มอีหยังเจ้ โอ้ยลำดาบพี่น้องผมลำดาบ
นี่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 ยังไฟนี่ เบารอดเบาก็บ่ถึงดอก
เอาเบิ่งบรรยากาศการเชียร์พี่น้องบาดนี้พอเชียร์แล้วจะบอกไฟอยู่ไสบ่าวมีบ่ฮู้ แต่ว่ากองเชียร์นี่ ตาดีเหลือเกินพี่น้องผม
นี่ว่าเนี่ยเบอร์เซ็นต์หกสิบนี่ของไฟนี่ เบอร์เซ็นต์หกสิบ
นี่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 
เอาบังต่อไปแต่งองค์ทรงเครื่องไว้พี่น้องหางสวย อืม หางสวยของเสียกบเฮา
บอกแล้ว
เหลี่ยมมากมากพี่น้องเหลี่ยมมากมากด้วยครับเด้อ แต่งองค์ทรงเครื่องอย่างดี
เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า
เดี๋ยวเบิ้งบังนี่พี่น้องรู้สึกว่าสิเป็นบังไฟดังเนาะพี่น้องเนาะ
เจ็ดสิบเจ้ากัน
บังไฟดังจากค่ายกบเจริญยนต์พี่น้อง
เจ็ดสิบห้าแพ้เดียว
เบิ้ง
แพ้นั่นบ่
เบิ้งไอ้นี่ดีดี
แพ้เดียว
เอาพี่น้อง ไผสิเป็นผู้จูดครับเจ้าของบังไฟจูดเองเลย
สี่สิบ
อืมบังไฟสร้างดังพี่น้องผม
บ่ได้เล่นมา ไฟไหมเสนบักแก๊บบักแก๊บ บักแก๊บ
เปิดรถ
บ่ได้เล่นกันเนาะเนาะ
เปิดมันก็สิเป็นอีหยังบังไฟ
บ่ได้มีหยังกันมัน
เปิดรถเปิดรถเปิดรถถอยหนึ่งเด้อเอาไปเลยนี่ เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าถอยมา
มาทีมงานจงอาปีสามสองหนึ่งไป
ครับพี่น้องผม
ถอยทีมงาน
เอา
จวดน้ำคำบ่เอาจวด
ยังว่ามันทำมือใส่เจ้าดิ
จวด
มึงจะมาเล่นสักใจใส่เจ้ามาจุดเพื่อนมึงเอาลองมึงเนาะนี่อันนี้เฮ็ดไปทั่วนี่
แปดที่
เอาไปแล้วพี่น้องวู้
ล่ำมัน
หายพี่น้องกันแล้วนี่เฮ็ดจังได้ก็หาย
บ่หายบ่หาย
เอามัน ขออภัยครับ มันด้วยสภาพอากาศด้วยเวลา อ่ามันคำมันมืดลงพี่น้องว่ามีเบิ่งว่า สีเหลียวบ่เห็นแต่ว่าเขาตาดีดอกสร้างบังไฟเฮา อืม เอาละพี่น้องแม่นความบ้ามีวะ ลอยตากับลอยตารวดพี่น้องผม อืม อืม
นี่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 
เจ็ดสิบสองพี่น้องเจ้าว่ะเจ้าพี่น้องผม โอเคเบิร์ดแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่การตามเหมือนเดิมก็พี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมอ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับเหลียวเบิ้งตาฟ้าพี่น้องเอ้ย เอากับจุดบังไฟประเภทนี้พี่น้องบังนี่เต็งหนึ่งพี่น้องผมของรายการเนาะครับเนาะ เต็งหนึ่งจูดเล่นเล่นมวนมวนหินหิน ตามประเภทนี้ หน้าบังไฟเฮา อืม ของเสียใหญ่เพิ่นพี่น้อง สีสันสวยงามกับมากับได้สม มากับได้สมพี่น้องผม สีสันสวยงามท้องกามกลางบรรยากาศอ่า บังไฟแสนพี่น้องห้านบังไฟแสนด้วยครับเด้อนั่นอืม ห้างบังไฟแสน
เสลันโทรศัพท์เฮา
อ่าพี่น้องผม อืมกับท้องทงหน้าอันสวยงามของเฮาตะเว้นกับห้อมสีตก
เอาสามถอยสามถอย
อืมเอาพี่น้องผม
เจ็ดสิบห้า
บรรยากาศดีๆแนวนี้หาใสบ่ได้อีกแล้วพี่น้องเบื้องหลังเฮากะ เป็นป่าใหญ่ อืม อ่ะเสียเพิ่นบ่ทันพร้อมเพิ่นยังแต่งอยู่พี่น้องผมบ่ถือว่าบ่ทันพร้อมเนาะครับเนาะยังแต่งอยู่ อ่ะแต่งแล้วก็จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะบ่มีสิทธิ์มาจับมาใดของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เล่นกันม่วนๆเอาตามเป็นบุญประเภทนี้พี่น้องผมบ่มีการพนันเกิดขึ้นใดๆทั้งสิ้นเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีการพนันเกิดขึ้นใดๆทั้งสิ้นพี่น้องผม นะพี่น้องนะ
บ่ผมบ่เล่นโน
ครับพี่น้องผมครับสวัสดีครับสนามที่สองพี่น้องผมสนามแรกเขาอยู่ท้องทุ่งนาทางหน้าบ้ามีสนามนี้อยู่ป่าพี่น้องเฮามาเล่นกันมวนๆซื่นๆคำว่าเล่นเอาเงินเอาทองเฮาบ่มีการพนันบ่เกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นประเภทนี้ให้ลูกให้หลานให้น้องให้นุ่งเฮาได้เบิ่งกันพี่น้องเอ้ยอ่ะ
พร้อมแล้วมาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว เดี๋ยวถ้าหาหมอนั่นก่อน
แม่นบ่ครับผม
เจ็ดสิบเจ็ดห้ากินน้ำพอบ่ดิ
อ่าพี่น้องผม
บ่มีซุ่มแล้วกันซุ่มก็ช่วยเตือน
จับเอาเด้อจับเอาเด้อ
บู๊ยพี่น้อง ว้าวลอยเตือนพี่น้องกันแนวนี่ลอยเตือนพี่น้องผม หางดี อืมหางดี อืม
แนมเลยแนมเลยแนมเลย
เผาแต่คือเผาแต่เนี่ยนี่นี่คนลงมานี่
อืมอ่ะเบิ้งเอาเบิ้งเอาอ่ะบังต่อไปเฮาขึ้นเลยพี่น้องบังต่อไปขึ้นสนามกันเลยนะครับนะทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างเบิ้งเชียร์กันมวนพี่น้องผมเอาอยู่ใส่มีแต่ผู้สี่มีแต่ผู้สี่
เสียบเลยเสียบเลย
เอาเอาไว้ยังไง
เสียบหางเสียบ
เสียบอีกแล้ว
หางเสียบเป็นแนวไหนอย่างนี้
นี่ นี่
โอ้นี่พี่น้องนี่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 
หางเสียบครับหางเสียบ
โอ้ย
วี ด
อืมอ่ะเท่าไหร่
เอ้าตอนนี้วันนำอยู่เด้อที่ที่แปด
<laughs> อ่ะ บังต่อไปเนาะพี่น้องนะ ครับ อันนี้กินหมูอยู่นี่ โอ้ พี่น้องผมของสร้างท้องพุ่นกับทิศบวกเนาะพี่น้องเนาะ สร้างใหญ่
ท้องพักดีนะท้องพักดี
ท้องพักดี ท้องพักดี เออ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าบ่
บ่แล้ว
อืม <laughs>
ราคาชิงหมูราคาเดียวหมด
บ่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 ข่อยข่อยบ่ได้ไปสู่ราคาน้ำเพิ่นดอกบ่นั่น
อ่าพี่น้องผมบังที่สามเฮาพี่น้องบังที่สามเฮา บังนี่ต้องถอยพี่น้องสร้างไว้ โอ้ โอ้ อ้าเอ้ย โอ้ ลงซ่าลงซ่า ลงซ่าบ่เสียบบ่เสียบ บู
อยู่ไสบ่อยู่นี่
พ่วนพ่วนพ่วน ลอยลอยกายลอยกายแล้วนี่พี่น้อง อ่า ลอยกายพี่น้องผมกันแนวนี่ ได้อยู่เจ็ดสิบขึ้นว่า
เจ็ดสิบถอย เจ็ดสิบถอยเจ็ดสิบถึงฝ่าเอา
ดูนั่นละไปยัน
อ่า
ตากูเอ็นหูกู
บอกอยู่ครับแต่ว่าบอกอยู่ต่ำโหด
โอ้ โอ้ยเบิ้งซอยกันมันไปไหมเฮ็ดยังไงบาดไปไหม
ลบเอาเนาะ
ว้าย ตัดสามปีหนึ่งมาเห็น
แนมไปแนมไป
พี่น้องแนมไปแนมไปแนมซอยกันพี่น้องผมหลายๆหน่วยตาหลายๆหน่วยตาพี่น้อง
เอาไป
สามสองหนึ่ง
เริ่มท่ามกลางห่านบังไฟแสนพี่น้องผมท่ามกลางห่านบังไฟแสนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะบังต่อไปพี่น้อง
มาจัวเราเล่น
อยู่ตรงไฟเล่นม้วนๆนำกันพี่น้องผม
เอาเอาไรเนี่ยสี่สิบบาทนี่
เวลาเวลา
อ่ะพี่น้องผมพี่น้องผมอ่าบังต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องผม
มันตัดคือกันว่าไฟไหม้เนาะ
เบิ่งเอา มันมีหางบ่
ไฟมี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 
แล้วจะขึ้นเจ็ดสิบห้านั่นน่ะ
หัวมีหางมี ลงปีคือเก่าละ
แต่ว่าหนักละหนักแล้วไฟลงหนักละ
อ่ะพากันซ้อมเบิ่งเก็บว่าบ้ามีบ่เห็นดิเห็นเห็นบ้างบางหันบ้ามีเห็นอยู่พี่น้องบ้างบางหันเห็นอยู่แต่ยอมรับไอ้นี่บ้างนี่บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหครับสายใหญ่ที่ได้ขึ้นซื้อว่าผ่านทุกเมื่อพี่น้องผมผ่านหน่อยผ่านหลายจากบังบ่ฮู้แต่ว่า ตาย่านก็มัวว่าสั่นในสนามนี่
เอาแล้วต่อบังนี่
อืม
บางชิ้นหมูบอกกัน
ตาย่านก็มูในสนามนี่พี่น้องเฮามาจับตาบังนี่บังสุดท้ายขอบคุณทุกไลทุกซับทุกกัดกตาเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม
ราคาเขาเล่นบ่
ช่องอีสานบ้านข่อยเอง
อันนี้ อันไหนนี่อัน
อืม
สามบ่หนึ่ง
อืม
ฮะ
สามบ่หนึ่ง
สามอหนึ่งบ่ทันได้
เล่นราคาเขาเล่นบ่เจ็ดสิบเจ็ดห้านั่นน่ะ
ท่านได้
แจ๋วพี่น้องผมแจ๋วเลย
ไปก็จงโชคดีอยู่เลย
สามอ๋อ จงโชคดีพี่น้อง
เออมันบ่ยากมันตาย
นี่นี่เลย
โอ้โหพี่น้อง เป็นร้อยคันแนวนี่
ไปแล้วไปแล้ว
เอากล้องมาเอากล้องมา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่การตามพี่น้องผมพอกันคลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ เอาจูดพี่น้องผมบังไฟดัง บังไฟดังพี่น้องผม
บางอย่างไฟสร้างต่อเป็นดิ
โอ้พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เด้อ
<laughs>